จ้ะงวดนี้ก็สามตัว
หือ
งวดนี้สามตัวอยู่ก็จบจับมือสุดท้ายจ้ะ
โอ้
งวดนี้คิดยังไงค่อยให้ไปปล่อยก่อนบัดเนี่ย
ก็ไม่รู้แหละ
เออ
ก็ตื่นเช้ามาก็สะดุ้งเลย
โอ้โต
ไปเบิ้งไล่ปุ๊บอ้าวปล่อยนะอิสราเอล
โอ้โต อืม
ให้มาแล้ว
เออ
วันสุดท้ายค่อยว่ากันอีก
โอ้อืม
ว่าจังสันนี่พี่น้อง
เออ
ให้ต่องวดเลยเพิ่นว่า
เออ
เนาะ ไล่มาบอกว่าให้ต่องวดเลยแต่ว่า
อืม
โค้งสุดท้ายวันสุดท้ายค่อยว่ากันใหม่
โอ้อืม
ว่า
คือขั้นแรกเนี่ยให้ไปก่อน ให้ไปหาซื้อก่อน
ก็ไม่รู้
เออแล้วก็สิไปฟันธงมือสุดท้ายให้อีก
ก็ เพราะว่าเราก็อ่านตามไลน์ ก็ไม่ได้โทรคุยกับอะไรกับเขา
เออ เออ
เนาะ
เออ
เบิ่งไล่แค่นั้น
ครับอืมอืม
พ่อเพิ่นส่งเลขมาให้พี่น้อง
เออ
แต่ว่าบางงวดเฮาก็บ่ได้เบาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เสียงเบาจักหน่อยครับพี่ครับผมอืม
สวัสดีครับเจ๊เหี่ยมครับผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาฟังเสียงเกเงียมชัดๆครับ FC ครับผม คนกระทรงด่วนมาให้ทันทีนะครับเนาะ ทางทีมงานกับตั้งกล้องรอครับ FC ครับ
พี่น้องได้ยินชัดเจนกันไหม
ครับผม
เสียงชัดเจนไหม เนาะ
ครับเป็นยังไงครับเสียงชัดเจนดีบ่ครับ FC ครับผม สงสัยเกียนี่ใส่ลำโพงกูละเขาเสียจริง
ว่าฝนตกเนาะ
<laughs> ครับผมฝนตกสวดสาดสวดสาดดูครับ
เอาใครที่รอครับผม รับอิสราเอล
ครับ
เนาะของเจเงียมครับผมเนาะ เพิ่งมีสองวันนี้ที่เข้าสองตัว
จ้ะ
นอกจากนั้นสามตัวหมด
จ้ะงวดนี้ก็สามตัว งวดนี้สามตัวอยู่ก็จบ จับมือสุดท้ายจ้ะ
โอ
โอ้โห
้
เอา จะมีโค้งสุดท้ายอีกบ่เจ้
จ้ะ
โอ้ เพราะว่าแต่ละงวดบางงวดก็มาสองชุดสามชุดอย่างนี้เนาะ
จ้ะเพิ่นสิปล่อยมา เป็นสองหาง
ฮะ
ปล่อยสองหางจ้ะ
ปล่อยสองหาง
เมื่อสุดท้ายก็ปล่อยมาอีก
หรือว่าจะมาย้ำให้จังสีบ่เจ้
จ้ะ
หรือว่าจะมีตัวเพิ่ม วันสุดท้าย
อืม
สุดท้ายมีเพิ่มมีอันนี้
คันมันตรงปุ๊บก็สิเป็นตัวเดียวกันคันมันได้มากก็สิมาเพิ่มหลักร้อยหลักสิบจังซั่นบ่เจ๊
จ้ะ สิมาเปลี่ยนหลักร้อย
อืม
งวดมังหันมันนั่น งวดของเมื่อวานนี่มันหลักร้อยมันได้2กับ4แม่จ้ะ
โอ
โอ้โห
้
โอ้ได้ 2 กับ 4
เพิ่นก็เลยมาจับ จ้ะเพิ่นก็เลยมาจับเอา2 246กับ
โอ้เลยได้สามตัวเลย
446 จ้ะ
โอ้ทั่ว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 
โอ้ขั้นมันจับ จะได้2 4 6 4 4 6บอกครับ
จ้ะ
โอ้โห ป๊าดโทษพี่น้อง
เพราะ
อืม
หลักร้อยน่ะมันเข้ามา12 13งวดแล้ว
โอ
สอง้ตัวนั่นจ้ะ สองตัวมาหนึ่งตัว
โอ้
อืม
ป๊าดโทษพี่น้อง
เออ
เมื่อวานนี้ติดต่อเจ๊ไม่ได้
อืม
เนาะเสียดายเสียดายมากๆพี่น้อง
โอ้ครับผม นี่แหละเพิ่นว่า บุญมีแต่กำบัง ทั้งๆที่สิได้นำกันเบิดอยู่แล้ว FC ก็สิได้นำกันเบิดอยู่บัดติดต่อบ่ได้
ตามที่จริง
อืม
หลักร้อยมี2กับ4เนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
ก็จะจับชุดก็เป็น2 4 6แล้วก็4
ครับ
4 6
อืม
ป๊าดโทษพี่น้องเลย
อืม คันมันได้ฟังโค้งสุดท้ายนี่
อ่า
FC นี่โอ้ได้นำบ่หน่อยๆเด้อนี่
อ่า
อืม
รอบนี้เพิ่นก็ว่าหลักร้อยมันมีสองตัวมันได้
อ่ะ
โอ้
5กับ7
อืม
โอ้หลักร้อย
อืม
เอารับอิสราเอลมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับฟังคักๆครับ FC ครับผม
ฟังคักๆเด้อ เอาปล่อยด่วนก่อนใครเพราะว่าเลขดังมาก
อืม
กระแสมาแห้งพี่น้องจะให้ FC เพิ่นได้โชคได้หมาน
เออ
ขอบคุณเพิ่นที่ให้มา เนาะ บ่ต้อง
ครับผม อืม
หมกเม็ดกันเลยละปล่อยเลย
เออ ได้คือได้
คือเขาเจ้าด้วยแล้วนะความหมายเนาะ
เออ เพิ่นรวยเพิ่นหยังแล้วเพิ่นก็เลยแบ่งปันมา
อ่า อืม
อืม
อ่า
เพิ่นอยากให้ถือก็น่าจะ
ครับผมขอบคุณเพิ่นหลายๆครับเนาะขอบคุณล่วงหน้าไว้ด้วย
ครับ เพิ่นได้ของดีเพิ่นก็เอามาฝาก
อืม
พี่น้อง
เพราะว่า FC บางคนก็ โจมตีกันว่าของแท้ของปลอมของ
โอ้
มีหลาย
เรา บ่เป็นหยังครับผมเราจะไม่คุยกันเรื่องของแท้ของปลอม
เออ
เราจะคุยกันเรื่องตัวไหนถูกแค่นั้น เนาะ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นอยู่
แม่น
อันอิสราเอลก็จริงแต่ว่ามันก็อยู่คนละภาคเนาะ
อ่า
ครับ
มันก็คนละทีมงาน
เออแม่นแม่นครับผม
แม่นครับผม ก็คือ ไปได้หมดทุกคนไปได้ทุกจังหวัดแต่ว่าไปเฮ็ดงานอีหยังอยู่คนละแคมป์ใดแคมป์ใดสิเนาะเจเนาะ
จ้ะ
อยู่คนละภาค อ่า โอ้หลักร้อยตัวใดก็เจ
หลักร้อย5กับ7จ้ะ
หลักร้อย5กับ7พี่น้อง
มาแล้ว5กับ7
อ่า ลับอิสราเอลครับ
เพราะว่าเพิ่นมาไอ้อัน
ฮะ
ได้ของผู้อื่นมาสองตัวจังซี่ก็เอาหลักร้อยไปใส่ คันถ้าบ่มัก08นะจ๊ะ
หือ ตัวไหนครับ
เพิ่นให้มา508 708
708
508 708
จ้ะ
สองตัว08
จ้ะ08
โอ้สองตัวเน้นเน้นแกนแกนคือ08พี่น้อง แต่ว่าหลักร้อยมี5กับ7โอ้อ้าวพี่น้องอ้าว
อืม
508 708ครับผม โอ้
เอาได้ยินคักกันบ่ล่ะครับ FC บาทนี่เนาะครับเนาะ
มีสามตัว
อืม
สองชุด
เออ
แต่ว่าลงท้ายด้วย08นะพี่น้องเด้อแสดงว่า08คือตัวเน้นเลยมันบ่เจ
08นี่จัดแล้วให้บนมาก
ให้บน
ให้บนด้วย
โอ้
เอาของคนแม่นที่บนนี่เนาะ
ครับ
เห็นเห็นเลยพี่น้องเห็นเห็นเลยละ
คืองวดที่ผ่านมาทุกงวดสามตัวบนสองตัวบน
เพราะว่ากระเจ้ากันมันกระเจ้าก็แตกเก่านึงนั่นนะ
ฮะ
บัดนี้กระเจ้าก็เลยให้ก้อนให้ไปจับลอตเตอรี่
โอ้ให้ไปจับลอตเตอรี่เพื่อถืองวดที่หนึ่งสั่นบ่เจ้
แต่
โอ้โห
บางหันกระเจ้าถือทั้งสามตัวทั้งสองตัวนะจ๊ะ
โอ้
สามตัวบนสองตัวล่างก็ถืออีก
จ้ะ
มาโอ้ FC เอ้ยเอามาฟังกันคักครับฟังกันคักเด้อ FC เด้อครับผม
โอ้ได้ทั้งมากเน้นพิเศษพิเศษนี่เจ้ส่วนตัวเจ้มักตัวไหน
มัก508นะจ๊ะ
มัก508อ้าว
แสดงว่าตัวเน้นพี่น้องเนาะหรือว่าจะนำกันทั้งสองชุดเลยเพราะเลขก็หลายเนาะเลขไม่เยอะ
ครับ
มันแค่สองตัวแล้วก็จ้ะ
มีแค่นี้โอ้ปวดตัวแต่ว่าเบื้องต้น
ครับผม
เบื้องต้นก็ประมาณนี้ 508
ครับ
708 ครับ
ตัวเน้นๆคือ 08 3 ตัวคือ 508
ครับผม
ครับ
พี่น้องแคนเป็นแคนครับผม
ครับผม
วันที่ 16 ก็ค่อยจังสิส่งให้คือเก่าล่ะจ้ะ
โอ้ เป็นวันสุดท้ายอีกบ่เจ๊
จ้ะ
โอ้
เดี๋ยววันสุดท้ายส่งให้กัน คันถ้าหนูลืมก็ค่อยโทรมาหาหนูใหม่
ตั้งย้ำอีกเตี้ย
จ้ะ
เอา รอติดตามโค้งสุดท้ายอีกเทื่อพี่น้องครับผม